ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย อารมณ์ขุ่น ใจวุ่นวายไม่หยุด ลองแผ่เมตตาเพียง1 นาที คุณจะรู้เลยว่า พลังใจคนเรานั้น มหาศาลกว่าที่คิด เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังทุกท่าน เดินทางเข้าสู่หัวข้อที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง และเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยมานานว่าทำไมแผ่เมตตาแล้ว ชีวิตดีขึ้นจริงคำตอบอยู่ในใจคุณนี่แหละ หัวข้อนี้ไม่ใช่เพียงคำสอนสวยงาม แต่คือหลักธรรมะที่ลึกลงไปถึงแก่นของจิต แก่นของความคิด และแก่นของพลังภายใน ที่เราทุกคนมีอยู่แล้ว เพียงแต่เรายังไม่เคยใช้มันอย่างถูกต้อง ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หลายครั้งเราทำเมตตาเพียงเพราะอยากให้ใจดี อยากให้คนรัก อยากให้โชคดี แต่แท้จริงแล้ว เมตตาที่แท้ คือการทำให้ใจเราคลายความแข็งกระด้าง ลดความโกรธ ลดความเครียด และเปลี่ยนพลังงานภายในให้ใส ให้นุ่ม ให้เบา จนชีวิตทั้งชีวิตเปลี่ยนไปแบบที่คาดไม่ถึง เพราะในคำสอนของพระพุทธองค์ พระองค์ทรงตรัสไว้ชัดเจนว่า จิตที่ประกอบด้วยเมตตา ย่อมเป็นจิตที่สงบ ผ่องใส มีพลัง และเป็นจิตที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาโดยธรรมชาติ เหมือนคนที่ถือดวงไฟไว้ในมือ ย่อมไม่เดินสะดุดความมืด คนที่มีเมตตาในใจ ก็ย่อมไม่สะดุดความทุกข์แบบที่เคยเป็น เพราะใจไม่พาเราไปสู่ความคิดลบ ไม่ฉุดเราลงไปในความโกรธ ความแค้น หรือความกังวลที่ทำให้ชีวิตหนักอึ้ง ลองสังเกตตัวเองดูในวันที่โกรธ วันที่เคืองใครบางคน ใจเราจะแน่น หายใจไม่คล่อง พูดอะไรก็ไม่ไพเราะ คิดอะไรก็ไม่สว่าง แต่ทันทีที่เราหยุด หลับตา และแผ่เมตตาออกไปอย่างจริงใจว่า ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ ขอให้ใจเขาเบา ชั่ววินาทีนั้นเอง จิตเราจะเริ่มผ่อนคลาย ความแข็งที่อยู่ในอกจะคลายลง เหมือนเราได้วางก้อนหินที่แบกมานาน ใจที่เคยร้อน ก็เย็นลงอย่างนุ่มนวล ความคิดที่เคยฟุ้งซ่าน ก็สงบลงเหมือนผิวน้ำที่หยุดไหว และทันทีที่ใจสงบ เราจะเห็นว่า ปัญหาที่เคยใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมแผ่เมตตาแล้ว ชีวิตถึงดีขึ้นจริง เพราะเมตตาไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอก แต่เปลี่ยนโลกภายใน เปลี่ยนใจที่เคยแข็งให้รู้จักอ่อนโยน เปลี่ยนใจที่เคยวุ่นให้รู้จักสงบ และเมื่อใจเราสงบ การตัดสินใจดีขึ้น การมองโลกดีขึ้น เราก็ย่อมดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เหมือนบ้านที่เปิดหน้าต่างรับลม ก็ย่อมได้รับความเย็นโดยไม่ต้องออกแรงอะไรเลย และนี่คือความลึกซึ้งของการแผ่เมตตา ที่หลายคนมองข้าม แต่เป็นคำตอบที่อยู่ในใจเราเองมาตลอด ขอให้คุณผู้ฟัง เปิดใจรับ และเดินไปกับเนื้อหาต่อจากนี้ เพื่อเข้าใจพลังของเมตตาอย่างแท้จริง และอาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต โดยที่คุณไม่รู้ตัว
ต่อจากนี้เราจะลงลึกไปถึงหัวใจของเมตตาให้มากขึ้น เพราะการแผ่เมตตาที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากคำพูด ไม่ได้เริ่มจากประโยคท่องจำ แต่เริ่มจากเจตนาที่บริสุทธิ์ เริ่มจากการตั้งใจจริงว่า เราอยากให้ตัวเองและผู้อื่น พ้นจากความทุกข์ พ้นจากความหนักอึ้ง พ้นจากความรู้สึกที่ฉุดรั้งชีวิตเราไว้ เมื่อเจตนาเริ่มถูกต้อง จิตจะเริ่มเปลี่ยน คลื่นพลังงานของใจจะอ่อนลง และนุ่มลง เหมือนลมเย็นที่พัดผ่านกลางฤดูร้อนทำให้ทุกอย่างสบายขึ้นทันที โดยไม่ต้องพยายามมาก เพราะในความเป็นจริง จิตมนุษย์เราเต็มไปด้วยความคิดนับร้อยนับพัน ทั้งความกังวล ความโกรธ ความน้อยใจ ความคาดหวัง คลื่นความคิดเหล่านี้ ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน มันจะกลายเป็นแรงผลักที่ทำให้ใจเราหนักขึ้น แต่เมื่อใดที่เราหยิบเมตตาขึ้นมาใช้ ใจเราจะเหมือนได้หยุดพัก เหมือนการวางของหนักลงจากบ่า และความเบานั้นเองที่จะดึงสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า จิตที่ประกอบด้วยเมตตา ย่อมไม่ประสบความหวาดกลัว ไม่ประสบความร้อนรุ่ม และไม่ถูกโทสะครอบงำง่าย นั่นหมายความว่า เมื่อใจเราอยู่กับเมตตา ใจเราจะไม่พาเราวิ่งลงเหวของความคิดลบ จะไม่ทำให้เราตอบโต้ด้วยความโกรธ และจะไม่ทำให้เราขยายปัญหาให้ใหญ่เกินความจริง เมตตาเหมือนน้ำเย็นที่ราดลงบนไฟทำให้ทุกอย่างสงบ นุ่ม และมองเห็นความจริงได้ชัดขึ้น และยิ่งเราฝึกบ่อยเท่าไหร่ ใจจะยิ่งคุ้นชินกับความอ่อนโยน พอพบเรื่องไม่ดี ใจก็จะไม่ผลัก แต่จะผ่อน ไม่ต้าน แต่จะวาง และเมื่อนิสัยใจเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยนตาม ผู้คนจะรู้สึกสบายใจเมื่อเข้าหาเรา โอกาสดีๆจะเข้ามาง่ายขึ้น ความสัมพันธ์จะราบรื่นขึ้น เพราะคนที่มีเมตตาในใจ จะส่งพลังบางอย่างออกไป พลังที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ และอยากทำดีด้วย นี่แหละคือพลังลึกลับของการแผ่เมตตา พลังที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่รู้สึกได้ด้วยใจ และเมื่อเราฝึกให้ต่อเนื่อง ใจเราจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นภาชนะแห่งความอ่อนโยน ความสว่าง ความเป็นมิตร และนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนมานับไม่ถ้วน เพราะเมตตาไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือกุญแจเปิดประตูสู่ความสุขที่แท้จริง
ต่อจากนี้เราจะค่อยๆเปิดใจกว้างขึ้น เพื่อเข้าไปสู่แก่นแท้ของการแผ่เมตตาให้ลึกซึ้งกว่าเดิม เพราะหลายคนสงสัยว่า เราพูดคำแผ่เมตตาแล้วทำไมใจยังไม่สงบ ทำไมจิตยังวุ่นทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้น คำตอบคือ เมตตาที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการเอ่ยถ้อยคำแต่คือการทำให้ใจยอมอ่อนลง ให้ใจยอมวางความแข็ง ความค้างคา ความโกรธที่สะสมอยู่ภายใน และนี่คือสิ่งที่ต้องฝึกอย่างละเอียดอ่อน เมื่อเรานั่งนิ่งๆ หายใจเข้าเบาๆ และหายใจออกยาวๆ ใจเราจะเริ่มนิ่งลง คลื่นความคิดจะค่อยๆอ่อนแรง พอจิตเริ่มสงบ เราก็ค่อยเอ่ยเมตตาออกมาว่า ขอให้ตัวเราเป็นสุข ขอให้เราไม่ทุกข์ ขอให้ใจเรานุ่มและเบา ประโยคสั้นๆนี้ฟังดูธรรมดา แต่เป็นเหมือนการเช็ดฝุ่นในใจ ฝุ่นที่เราไม่เคยรู้ว่ามันปิดบังความสว่างอยู่ภายใน และเมื่อเราพูดประโยคนี้ด้วยใจจริง ใจจะเริ่มยอมรับตัวเอง ยอมรับความผิดพลาด ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความจริงคือ ผู้ที่เราต้องแผ่เมตตาก่อนใคร ไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวเราเอง คนที่เจ็บที่สุดในแต่ละวันก็คือใจเรา คนที่ทุกข์ที่สุดเวลาถูกตำหนิก็คือใจเรา คนที่เหนื่อยที่สุดจากความคิดซ้ำๆก็คือใจเรา เมื่อใจเราได้รับเมตตา ชีวิตภายในจะเริ่มสว่างแบบที่เราไม่เคยรู้สึกมาก่อน จากนั้นเมื่อใจเริ่มเป็นมิตรกับตัวเอง เราจึงค่อยแผ่ไปยังผู้อื่นว่า ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ ขอให้ใจเขาปลอดโปร่งและเบาสบาย ไม่ต้องฝืนรักใคร ไม่ต้องฝืนให้อภัยใคร เพียงแค่ส่งความปรารถนาดีให้ เหมือนเราจุดตะเกียงเล็กๆหนึ่งดวง แสงนั้นจะค่อยๆกระจายไปเองโดยที่เราไม่ต้องผลักดันอะไรเลย คำสอนของพระพุทธเจ้าเน้นเสมอว่า เมื่อใจมีเมตตา ใจจะปราศจากความโกรธ ความพยาบาทจะหายไป ความวุ่นวายจะคลายลง และผลลัพธ์ภายนอกจะค่อยๆดีขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะเรากำลังกวาดล้างความหม่นในใจตัวเองออกไปทีละชั้น นาทีที่ใจเราสว่าง โลกทั้งโลกก็จะสว่างตาม และนี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้าม การแผ่เมตตาไม่ได้เปลี่ยนคนอื่น แต่มันเปลี่ยนสายตาที่เรามองโลก เปลี่ยนพลังที่เราส่งออกไป และเปลี่ยนสนามพลังในใจให้กลายเป็นทุ่งแห่งความอ่อนโยน ที่ทั้งตัวเราและผู้อื่นรู้สึกถึงได้ เมื่อเราเริ่มฝึกแผ่เมตตาอย่างสม่ำเสมอ ใจจะเริ่มมีนิสัยใหม่ นิสัยที่พร้อมให้อภัย พร้อมเข้าใจ พร้อมปล่อยวางความคับแค้น และความกดดันที่เคยกักเก็บไว้ในใจ หลายครั้งที่ชีวิตยังติดขัดอยู่ ไม่ใช่เพราะกรรมเก่า ไม่ใช่เพราะโชคไม่ดี แต่เป็นเพราะใจเรายังแข็งเกินไป แข็งจนไม่ยอมรับความผิดพลาด แข็งจนไม่ยอมเยียวยาตัวเอง และแข็งจนเรารู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกขวางเราอยู่ทุกวัน แต่เมื่อใดที่เราแผ่เมตตาออกไป ใจจะเริ่มคลายทีละน้อย เหมือนเชือกที่เคยผูกแน่นค่อยๆคลายออก แม้เราจะไม่ได้หายทุกข์ทันที แต่ใจจะเริ่มหายเหนื่อย หายหนัก เหมือนคนที่อยู่ในห้องอับมานาน แล้วมีลมเย็นพัดเข้ามา ช่วยให้หายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น เมตตายังเป็นเหมือนเกราะป้องกันใจ ป้องกันไม่ให้คำพูดของใครมาทำร้ายเราเกินจำเป็น ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ภายนอกมาทำลายความสงบภายใน พระพุทธองค์เคยตรัสว่า คนที่มีเมตตาเป็นเครื่องอยู่ แม้จะถูกตำหนิ ถูกดูหมิ่น ถูกใส่ร้าย ใจก็จะไม่เดือดร้อนเหมือนคนที่ขาดเมตตา เพราะคนที่มีเมตตาจะรู้จักวาง รู้จักปล่อย และรู้จักมองโลกด้วยใจที่กว้างกว่าเดิม และเมื่อใจเรากว้างขึ้น ใจเราจะรับความสุขได้มากกว่าเดิม ความสุขเล็กๆที่เคยมองข้าม จะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้น การยิ้มของคนรอบตัว แสงแดดอ่อนๆตอนเช้า ลมเย็นที่พัดผ่าน หรือแม้แต่ความเงียบในตอนกลางคืน ทุกอย่างจะกลายเป็นความสุขที่แตะใจได้ง่ายขึ้น เพราะใจไม่ถูกบังด้วยความโกรธและความคับแค้นอีกต่อไป เมตตาจึงเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ไม่ใช่เพราะเป็นพิธีกรรม ไม่ใช่เพราะเป็นมนต์ขลัง แต่เพราะมันเปลี่ยนใจของเรา และเมื่อใจเปลี่ยน ทุกอย่างในชีวิตก็เปลี่ยนตามไปด้วยโดยไม่ต้องฝืน
ต่อจากนี้เราจะค่อยๆ พาคุณผู้ฟังเข้าไปเห็นกระบวนการทำงานของใจ เวลาที่เราแผ่เมตตา เพราะหลายคนอาจยังไม่รู้ว่า ในทุกครั้งที่เราตั้งใจแผ่เมตตาออกไป ใจของเรากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอย่างลึกซึ้ง เปลี่ยนแปลงแบบที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่มันกำลังซ่อมแซม กำลังเยียวยา และกำลังเปิดทางให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าอย่างเบาสบายขึ้น เวลาที่เราพูดในใจว่า ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ แม้เราจะพูดออกไปเพื่อผู้อื่น แต่อย่างลึกที่สุด ใจเรากำลังคลายความโกรธที่เคยมีต่อเขา ความไม่พอใจที่เคยฝังอยู่ ความเจ็บจากคำพูดหรือการกระทำในอดีต สิ่งเหล่านี้ค่อยๆถูกคลายออกทีละชั้น เหมือนก้อนน้ำแข็งที่ละลายลงด้วยความอบอุ่นจากแสงแดดอ่อนๆ เราไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องดึง แค่ปล่อยให้เมตตาทำหน้าที่ของมันอย่างช้าๆ แต่ลึกซึ้ง เพราะตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เมื่อเราเจริญเมตตา จิตจะมีอารมณ์เดียว คืออารมณ์ที่เป็นมิตร อ่อนโยน เมตตาต่อทุกชีวิต และในขณะที่จิตมีเมตตาอยู่ โทสะจะเกิดขึ้นไม่ได้ ความโกรธจะเข้ามาไม่ได้ ความพยาบาทจะไม่มีช่องให้แทรกซึม นี่คือเหตุผลที่ว่า เมื่อเราฝึกเมตตา ใจจะสงบเร็วมาก แม้ในวันที่ใจฟุ้งซ่าน หรือเต็มไปด้วยเรื่องค้างคา และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ เมตตาเป็นพลังที่ลดความกลัวในใจของเราได้ คนที่โกรธง่าย มักเป็นคนที่กลัวบางอย่างในใจลึกๆ กลัวโดนทำร้าย กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวสูญเสีย แต่เมื่อใจมีความเมตตา ความกลัวจะลดลงโดยอัตโนมัติ เพราะเมตตาจะทำให้ใจเปิด ใจกว้าง ใจพร้อมยอมรับโลกตามความเป็นจริงมากขึ้น ลองสังเกตดูว่า ในวันที่ใจเราอ่อนโยน เราสามารถให้อภัยได้ง่ายขึ้น เราไม่เก็บเรื่องเล็กมาทำให้ใจหนัก เราไม่ตีความคำพูดของใครว่าทำร้ายเรา เราไม่จินตนาการปัญหาให้ใหญ่กว่าความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้เกิดจากพลังเมตตาในใจทั้งสิ้น และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมชีวิตถึงดีขึ้นแบบจับต้องได้จริง เมื่อเราฝึกเมตตาบ่อยๆ เพราะเมตตาไม่ได้เปลี่ยนแค่ความรู้สึก แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก เปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อปัญหา เปลี่ยนระดับพลังงานทางจิตของเราให้สูงขึ้น สว่างขึ้น และอ่อนโยนขึ้น เมื่อพลังงานในใจเปลี่ยน ชีวิตทั้งชีวิตก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปตามนั้นอย่างเป็นธรรมชาติ
วิธีปฏิบัติเมตตาที่ถูกต้องตามพุทธพจน์ เพื่อให้การเจริญเมตตาของเรา ไม่ใช่แค่คำพูดสวยงาม แต่เป็นการฝึกจิตอย่างแท้จริง เป็นการปลุกพลังเมตตาที่ซ่อนอยู่ในใจให้ตื่นขึ้นมา พลังที่เมื่อถูกปลุกแล้ว จะค่อยๆส่งผลต่อชีวิตของเราในทุกด้าน ทั้งการงาน ความสัมพันธ์ สุขภาพใจ และความสงบภายในที่เราตามหามานาน อันดับแรก การแผ่เมตตาต้องเริ่มจากความจริงใจ ถ้าใจเราฝืน ใจเราขุ่น ใจเรายังเจ็บอยู่ ไม่ต้องบังคับให้ตัวเองแผ่เมตตาใหญ่โต ไม่ต้องฝืนให้อภัยใครทันที เพียงเริ่มด้วยประโยคง่ายๆ ที่อ่อนโยนที่สุดว่า ขอให้ใจเราสงบ แค่นี้พอแล้ว เพราะเมตตาไม่ใช่การฝืนให้เรารักทุกคน แต่คือการทำให้ใจอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะไม่ทำร้ายตัวเองอีกต่อไป จากนั้นค่อยๆตามด้วยคำว่า ขอให้เรามีความสุข ขอให้เราไม่ทุกข์ ประโยคนี้เหมือนการวางมือเบาๆไว้บนอกตัวเอง เหมือนเราบอกใจว่า ไม่เป็นไรนะ ชีวิตยังไปต่อได้ เมื่อใจเริ่มอ่อนลงขั้นแรกแล้ว เราจึงค่อยแผ่ไปยังคนที่เรารัก คนที่เราเป็นห่วง แล้วค่อยขยับไปไกลขึ้น ไปยังคนที่เฉยๆ และสุดท้ายจึงค่อยไประลึกถึงคนที่เราเคยขัดใจ เคยบาดหมาง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า เมตตาต้องแผ่แบบไม่มีประมาณ หมายถึง ไม่เลือกฐานะ ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกว่าใครถูกหรือผิด เป็นการส่งความปรารถนาดีไป ด้วยใจที่กว้างเหมือนท้องฟ้า ที่ไม่เคยถามว่า เมฆลอยผ่านมาจากที่ไหน แค่โอบรับและปล่อยให้ผ่านไป และการแผ่เมตตาอย่างถูกต้องควรทำพร้อมกับสติ ทำพร้อมกับการรู้สึกตัว ไม่ใช่ท่องคำไปเรื่อยๆ โดยไม่มีการรู้สึก เพราะเมตตาที่ได้ผลที่สุด คือเมตตาที่ใจสัมผัสได้ ไม่ใช่เมตตาที่ปากท่องจนชิน แต่ใจไม่เปลี่ยน เวลาที่เรานั่งสงบ หายใจเข้า และรู้สึกว่า ลมหายใจไหลผ่านหัวใจ นั่นคือจังหวะที่ดีที่สุดในการแผ่เมตตา เพราะใจจะอ่อนลงโดยธรรมชาติ เหมือนผืนน้ำที่สงบแล้วสะท้อนภาพได้ชัดเจน เมตตาที่เกิดในขณะนี้จะลึก จะบริสุทธิ์ และจะส่งผลทางจิตได้แรงกว่า การทำแบบรีบๆ หรือแบบผิวเผิน และที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่จำเป็นต้องแผ่เมตตาให้ยิ่งใหญ่ ไม่จำเป็นต้องแผ่ไปทั้งจักรวาลในคราวเดียว แค่แผ่ให้คนหนึ่งคนก็เพียงพอแล้ว เพราะเมื่อใจเราอยู่ในอารมณ์เมตตาแม้เพียงช่วงสั้นๆ ใจก็จะเริ่มเปลี่ยนความถี่ เปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนความรู้สึกภายในให้ละเอียดขึ้น และการเปลี่ยนเล็กๆ นี้เอง จะสะสมเป็นนิสัย เป็นพลัง เป็นความสงบที่มั่นคงขึ้นทุกวัน
การแผ่เมตตาไม่ใช่เวทมนต์ไม่ใช่ความเชื่อ ไม่ใช่พิธีกรรมที่ต้องทำถูกขั้นตอนเป๊ะๆแต่คือการค่อยๆคืนความอ่อนโยนให้ใจ คืนความสว่างให้ตัวเอง คืนพื้นที่ให้ความสุขที่แท้จริงได้งอกงามขึ้นมาใหม่ทุกวัน เมื่อใจคุณเริ่มมีเมตตาแม้เพียงเล็กน้อยความโกรธจะลดลงความกลัวจะเบาบางความหนักใจจะผ่อนคลาย และสิ่งดีๆจะค่อยๆเดินเข้ามาหาคุณ โดยไม่ต้องเรียกหา เพราะพลังเมตตาที่คุณแผ่ออกไป มันจะกลับคืนมาหาคุณเสมอ เหมือนเสียงสะท้อนของภูเขา สิ่งที่คุณส่งออกไปแบบไหน ย่อมย้อนกลับมาแบบนั้น ขอให้คุณผู้ฟังระลึกไว้เสมอว่า ทุกครั้งที่คุณแผ่เมตตา คุณกำลังปล่อยวางตัวเอง ในแบบที่ลึกที่สุด คุณกำลังรักษาใจตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกใดๆ และคุณกำลังเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทีละน้อย แต่เปลี่ยนอย่างแน่นอน และเปลี่ยนอย่างงดงาม และในท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรด้วยใจจริงว่า ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจ ขอให้ชีวิตเบาสบาย ทำสิ่งใดก็ราบรื่น ขอให้พ้นทุกข์พ้นโทษพ้นภัยทั้งปวง ขอให้ใจคุณอ่อนโยนและสว่างขึ้นทุกวัน และขอให้เมตตาที่คุณแผ่ออกไป กลับมาคุ้มครองคุณ และครอบครัว ทั้งเช้า ทั้งเย็น ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน เจริญพร ขอให้ทุกท่านมีความสุขความสว่าง และบุญรักษาตลอดเส้นทางชีวิตนะครับ